รีวิวครับพลังลาฟา Silva มาพร้อมกับสกิลบิดเคอร์เรอร์นะถ้าอวตารรวม booster รวมหน้ากากที่104แต่ว่าเราถอนน้ำตัน105และทำให้มีค่าพลังแฝงอยู่ที่106ได้เลยนะถ้าใช้ position booster เนี่ยโอ้โหเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในเกมรุกเลยนะค่าพลังที่จุดเด่นจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ต้น balance เลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็การส่งสั้นเปิดบอลก็ดีทำเกมรุกก็ดีนะครับจบสกอร์ปั่นโค้งก็ดีนะครับแต่ว่าจุดเดียวเลยที่ดูจะเป็นจุดอ่อนนะจะเป็นในเรื่องของอากาศยานที่3ด้านเนี่ยโอ้โหสีแดงเม็ดเลยนะครับจะลองเปรียบเทียบกับหลุยส์ฟิโก้นะครับคนบ้านเดียวกัน play style เดียวกันแล้วก็เล่นในตำแหน่งเหมือนกันให้ดูนะครับทำเกมรุกก็พอการเลี้ยงบอลของบอล Silva ดีกว่านะจ่ายบอลฟิโก้นะแต่ว่าถ้าเป็นความคมเนี่ย Silva นะแต่ว่าตั้งเตะปั่นโค้งฟิโก้ดีกว่าเกมรับ Silva ดีกว่านะซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเนาะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะก็ค่อนข้างใกล้ๆกันแต่ว่าภาพรวมแล้วจะเป็นฟิโก้ที่ดูดีกว่านะก็แน่นอนนะผมว่าค่าพลังถึงแม้ว่าจะดูใกล้ๆกันแต่ภาพรวมแล้วผมว่ายังไงก็เป็นฟิโก้นะที่จะดูสวยกว่าสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน105ในแค่กับตัน105นะเราจะต้องไป booster ในส่วนของ striker นะก็เป็น booster ที่มักจะทำให้พวกเกมรุกเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะถ้าเราลงทีมใช้กับพวกโค้ช2 boost นะครับคูมันนะครับทูเคิลนะฮันซี่ฟิกนะครับอาโมลิมนะพวกนี้ก็จะอยู่ที่105อันซากินี่ก็105นะครับในส่วนของวิธีการเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยใครที่โอเคแล้วเห็นไหมจะเห็นว่าค่าพลังแฝงตำแหน่งปีกเนาะอยู่ที่106เลยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะแบบนี้คือจริงๆแล้วก็โอเคนะแต่ถ้าอยากจะปรับนะเราสามารถลด shooting ได้นะ1แต้มนะ1แต้มเนาะแล้วก็ไปลดในส่วนของ dribbling ที่มันเยอะเนี่ยออกไปได้นะเหลือสัก10นะครับแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ low body แบบนี้ดีกว่านะโอ้โหยิงแรงกับความอื่นเนี่ยแต่หลัก90เรียบร้อยนะแบบนี้ก็สวยนะหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียส overall จะไปเพิ่มพวกเนี่ยอากาศยานก็ได้นะปรับให้มันเป็นระดับ70เนี่ยก็ถือว่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้105เนาะก็นะสำหรับใครที่เปิดได้นะตัวนี้มารีวิวให้นะเพราะว่าโหค่าพลังเนี่ยดูค่อนข้างสวยนะก็แบบดูโหดเลยแหละนะก็แต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกับตัวอื่นในแพ็คเนาะต้องใช้ booster พิเศษนะก็คือมีเงื่อนไขนะในการลงทีมต้องกับเป็นกับนักเตะในลีกเดียวกันนะครับถึงจะได้105ตันสุดเนาะ